เวลา 17:40 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินธโร ณ วัดธรรมมงคล เถาบุญญนนทวิหารเขตพระโขนง สมเด็จพระญาณวชิโรดมเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2463 เป็นบุตรของท่านขุนเพ็ญ ภาชนารมณ์ และนางมั่นบุญทีกุล ในวัยเด็กได้ศึกษาเล่าเรียนบาลีไวยากรณ์ที่วัดกลาง ปัจจุบันคือวัดนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมา และให้ความสนใจในการศึกษาฟังเทศน์ฟังธรรมมาโดยตลอด เมื่อเริ่มบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 16 ปี และอุปสมบทเมื่ออายุครบเกณฑ์ มีพระอาจารย์กงมาเจระปุญโญ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ช่วยอบรมสั่งสอนด้านวิปัสสนากรรมฐาน และฝึกปฏิบัติข้อวัตรต่างๆ และได้เดินธุดงค์กับหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระแบบ2 ต่อ 2ทำให้มีประสบการณ์ความรู้ด้านพระพุทธศาสนาจนแตกฉาน จึงได้เขียนตำราสมาธิชื่อว่าหลักสูตรครูสมาธิและหนังสือบันทึกคำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ ชื่อมุตตโนไทย ทั้งยังมีผลงานสร้างวัดในประเทศไทย 15 แห่ง สร้างวัดในแคนาดา 6 แห่ง สร้างวิทยาลัยสงฆ์ 2 แห่ง สร้างสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ สาขานครราชสีมาสร้างศูนย์เด็กเล็กกว่า 5,000 แห่ง และสร้างโรงพยาบาลจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น จากการที่เป็นพระเถระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บำเพ็ญเพียรด้านพุทธศาสนา จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านต่างๆ อาทิ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเสาเสมาธรรมจักรทองคำพณท่าน อิยาชิโอ ดิปาเช เอกอัครราชทูตอิตาลีประจำประเทศไทย ถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ Order of Star of Italian Solidarity ชั้น Knight เนื่องจากได้สร้างเสริมความร่วมมือด้านวิชาการ และวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทย ประเทศอิตาลี สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินธโร เคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล เถาบุญญนนทวิหาร และประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตประเทศแคนาดา มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 สิริอายุรวม 100 ปี 11 เดือน พรรษา 80